แล้วท้องในวัยเรียน
ไม่ได้ท้องก็อ้วน
เอาเหรอ
พี่ ใครจะร้องก็ร้องสักคนสิท่านผู้ชมเนี่ยเขาฟังไม่ถนัด
นี่ จะร้องทำไมทีละคนเสียเวลาร้องก็ร้องพร้อมกันไปเลยสองคน
ใช่
ท่านผู้ชมเขามีสองหูฝั่งนึงก็ฟังพี่ฝั่งนึงก็ฟังน้อง
เขาฟังไม่รู้เรื่องเพลงนั้นก็ไม่ต้องร้องเลยทั้งสองคน
อ้าวแล้วเขาจะรู้ไหมว่าเป็นลิเกอะ
ฉันเองชื่อว่านันทพร
ฉันเองไม่ใช่ชอนตะวันค่ะ
พลาวค่ะ
เรื่องอะไรอะพี่ฉันไม่ได้ดู
เรื่องพลาวพัชราภาไงช่องเจ็ดนี่พาบริการสมชายมาด้วย
งานเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ดู
บังเอิญกูดูแต่ช่องสาม
เราสามคนอยู่เพียงลำพังพ่อแม่ตายจากไปแล้วพ่อกับแม่น่ะสั่งเสียไว้ให้พี่สาวทั้งสองตัวเนี่ย
คน
โอ๊ยฮะ
คน ไม่ใช่แมว
ให้เลี้ยงนันทพรเป็นอย่างดีแต่ทุกวันเนี้ยกลับตาลปัตรกันนันทพรต่างหากล่ะที่ต้องหาเลี้ยงพี่ทั้งสองคนเนี่ยกินก็กินจุกินให้มันน้อยๆหน่อยสิ
กินจุได้ไงใครบอกว่ากินจุกินข้าวมาละจานแค่นั้นเอง
อ๋อจานชามธรรมดาเนี่ย
จานดาวเทียม
โอ๊ย ตายแล้ว
วันนี้ฉันจะชวนพี่ทั้งสองคนน่ะไปเที่ยวงานวัดสามวิหาร ไปไหม
ไปอยากไปอยากไป
เขาว่าน่ะมีลิเกเอกชัยราชันแล้วก็มีดาวตลกอรชรร้อยชูด้วยนะ
โอ๊ย
ร้อยชุด
เขานามสกุลร้อยชุด
อ๋อเหรอ
ร้อยชูน่ะความจริง
ไปอยากไป
ไปไหมไปแต่งตัวหรือยัง
เนี่ยแต่งเรียบร้อยแล้วไปอย่างนี้แหละ
จัดแจง และแต่งกาย ตั้งใจ
อุ้ยวันนี้ได้ไปเที่ยวแล้ว
มา
อุ้ยดีใจ
ไม่รอ
อ่ะ
ดี
อยู่บ้าน
อันคำว่า
นอนดูแต่ทีวี
สตรี อันจะดี หากมีเมตตา รักนวลสงวนกาย อย่าเข้าใกล้ ชายมือบอนเช้าค่ำแม่พระสอน ยามชายวอนอย่าหวั่นไหว
มึงจะอ่อนไปไหม
เรียนจบนาฏศิลป์อ่างทองมา
เรื่องรักไม่รู้เลยโอ้สาวเอ๋ยไม่เคยมีใคร มาจับจองหัวใจ บอกความในปรารถนา ตัวเอ๋ยสุภาพรไม่รีบร้อน รอเวลา บิดอนและมารดา สำคัญกว่า น่านึกถึง
รีบๆไปเถอะ
หลานอัดวิดีโออยู่ต้องรำให้มันดูหน่อย
รีบ เดินไปลำไปอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ก็ถึงเองแหละ